รับชมจะดีขึ้นนะคะเนาะจะดีขึ้นเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อนะคะเป็นกำลังใจให้สวัสดีจ้าอ่าแต่ว่ามื้อนี้สวนแตงอาจจะเป็นสามผุนมั่งยายนางทำกลุ่มมีกลุ่มไหมคะไม่มีค่ะนะคะยายนางบ่มีกลุ่มนะคะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ดวงตายายนางก็บ่ขึ้นจ้ะพี่น้องหลายๆคนล่ะบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอ่าบ่เป็นหยังดอกค่ะเนาะแม่นดวงตาบ่ขึ้นก็งมเศร้าไปเนี่ยพี่น้องเนาะค่ะเนาะสำคัญอยู่เนาะค่ะยายนางช่วงนี้บ่ลงภาพนิ่งเลยพี่น้องเห็นบ่นะคะเนาะบ่ได้ลงภาพนิ่งเลยต่อไปก็จะได้ลงเนาะค่ะเนาะอ่าต่อไปก็จะได้ลง อ่าคู่มือนี่เอามาให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาซื่อนะคะเนาะนะคะกับอ่าสิ่งใดที่มันดีก็มาบอกมากล่าวพี่น้องนะคะเนาะให้โฆษณาแปะทุกคลิปนะคะสิ่งที่เราต้องการคนที่ผ่านไปแล้วก็มีแค่นี้แหละพี่น้องอ่าโฆษณาแปะแล้วก็มีเพื่อนมารับชมนะคะเนาะนะคะตัวเองเบิ้งแล้วก็อ่าตอบคอมเมนต์หมู่ไปนำนะคะเนาะคันมีหมู่ก็ตอบคอมเมนต์ไปนำเนาะค่ะขอตัวได้ไหมนางจ้าแม่คำหมายขอบ <coughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเด้ออ่าพิชิตหกหมื่นนาทีให้สำเร็จนะคะเนาะเพราะว่าแซ่ไปสามสิบคนจะมากดหัวใจ กดหัวใจให้คนหนึ่งสองคน <laughs> นะคะก็บ่มีคนเข้ามาคือกันนะคะเนาะนะคะให้อ่าเพื่อนคนหนึ่งเนาะเพื่อนคนหนึ่งอ่าประมาณห้านาทีหกนาทีพี่น้องจ้าใจนางก็เบิ้งเอาจนจบจ้ะพี่น้องนะคะเนาะในเฮาให้เพื่อนๆเขามาหาเฮาหลายอีหลีจ้ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าเริ่มหลายขึ้นจ้ะพี่น้องเนาะเริ่มหลายขึ้นเนาะค่ะอ่ายายนางลองแล้วคือมันได้ผลจ้ะเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาลงคลิปนี้ก็เพื่อเอาโฆษณาเพิ่นมาแปะเนาะนะคะเอาโฆษณาเพิ่นมาแปะนะคะเป็นกำลังใจดีๆให้ทุกคนแล้วค่ะเด้อพี่คิดให้ได้อ่ามีคนมาบอกก่อนว่าจะแชร์เข้ากลุ่มหลายเนาะค่ะเนาะอ่าจะแชร์เข้ากลุ่มหลายเพราะว่าอ่ามื้อนั้นเพิ่นแชร์หกกลุ่มจ้ะพี่น้องเนาะอ่าแชร์ปานใดนั่นล่ะค่ะจึงมาบอกพี่บอกน้องไว้เนาะค่ะเนาะอ่าเวลาจะแชร์เข้ากลุ่มเด็ดขาดแล้วอีกอย่างหนึ่งบ่ายสองเนาะค่ะเนาะบ่ายสองโมงก <coughs> อ่าเวลาเวลาหนูนาไลฟ์สดนะอ่าทักอ่าเวลาพอเจ้าเอาเข้าไปปุ๊บเขาเจ้าเหมือนจะเอาบ่พอใจสินะพี่น้องนะคะเนาะนะคะบ่พอใจเฮาก็อ่าเบิ่งเวลากันแชร์เข้าไปจักหน่อยเนาะนะคะให้จบนำเนาะค่ะเนาะอ่าเหรียญถึงเขาเด้อพี่น้องเหรียญถึงเขาเนาะค่ะเนาะบางคนเขาเจ้าก็เบิ่งบ่ทันได้เป็นเนาะค่ะเบิ่งบ่ทันเป็นอ่าพอพอคลิปจบปุ๊บพี่น้องนะคะเนาะอ่าจากที่ยายนางนี่บ่ค่อยมีผู้ใดมาเบิ่งคลิปให้ด้วยซ้ำไปเนาะค่ะเนาะบ่มีไผมาเบิ่งคลิปให้ด้วยซ้ำไปผู้มื้อนี้เขามาหลายจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเด้ออ่าเพราะว่าช่วงนี้นะมีเวลาเบิ่งจบทุกคนค่ะจบทุกคนและทุกคลิปจ้ะพี่น้องจ้านะคะเนาะอ่าจะไปเบิ่งให้เพราะว่าเฮาสร้างปฏิสัมพันธ์อ่าผ่านแล้วก็ดีใจนำก็ไปเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่าไปซอยเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เขาเจ้าเนาะนะคะผู้ใดบ่ทันผ่านก็อ่าสู้ต่อไปได้เทื่อละสามก็จริงแต่ว่ามื้อนึงก็แชร์หลายเทื่อได้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ อ่าคลิปใดก็แชร์คลิปใดก็แชร์เนาะอ่าบัดนี้แต่ว่าก็บ่ถูกจำกัดได้พี่น้องเพราะว่านะคะมีหยังปรึกษาอ่าก็ปรึกษาได้เรื่องกฎกติกาต่างๆก็อ่ะพอรู้มานิดหน่อยจ้ะพี่น้องนะคะเนาะอ่าพอรู้มานิดหน่อยคันบ่ได้ใช้หลายมันก็อ่าผ่านแล้วก็ดีใจนำก็ไปเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่าไปซอยเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เขาเจ้าเนาะนะคะผู้ใดบ่ทันผ่านก็อ่าสู้ต่อไปเด้อค่ะเด้อสู้ต่อไปนะคะเนาะอ่าตราบใดที่เฮายังลงมือทำอยู่มันต้องสำเร็จค่ะเนาะค่ะเนาะมันต้องสำเร็จเนาะค่ะ <coughs> เฮาเนาะค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเด้อนะคะอยากให้พิชิตหกหมื่นไปได้เนาะอ่าเราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะพี่น้องนะคะจะบ่ถิ่มบ่ปาผู้ใดไว้เนาะผู้ใดอ่าเฮาจะได้มีอ่าปฏิสัมพันธ์อ่าแล้วเฮาก็มีส่วนใดได้พี่น้องมีส่วนใดคือกันคืออ่าเพิ่นจะซอยหนุนซอยดันและเปิดการมองไปเด้อจ้าเด้อนะคะอย่าไปแห้งหลายเนาะเสียงเพลงทุกอย่างสู้ๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะคะส่งมาหาพี่นางแน่นะคะเนาะอ่ามือหรือว่าน้องนางก็ได้ <laughs> นะคะยายนางเนาะค่ะเนาะอ่าส่งมาหายายนางแน่เนาะค่ะยายนางจะได้ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเนาะ เอาล่ะคุณหนูนาเนาะค่ะเนาะนะคะมีอีหยังก็แชทหลังบ้านเนาะค่ะเนาะอ่าแชทหลังบ้านได้ปิดกั้นอีหลีเพิ่นจะขึ้นมาบอกเฮาเลยในกล่องข้อความเนาะว่าอ่าคุณทำผิดเราจะปิดกั้นอีหยังเพิ่นก็บอกไปเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกด้วยตัวเองในเฟซนาให้ยายนางนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพิชิตหกหมื่นนาทีให้สำเร็จนะคะเนาะให้ปังๆทุกคนมื้อนี้เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องนอนหลับฝันเฮาไปเบิ่งคลิปใด เอ ไอ เพิ่นก็เบิ่งของเฮานะเบิ่งเบิ่งเฮาอยู่ว่าอ่าเฮาจะเบิ่งของหมู่จบบ่จังซี้นะพี่น้องเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจละเด้อจ้าหิวนั่งไล่อ่าขุดหญ้า <laughs> นั่งไล่ขุดหญ้าไปนำบ่จ้าเหรียญเพิ่นเนาะค่ะต้องมีคนคอยสนับสนุนก็คือพี่น้องนั่นแหละนะคะเนาะอ่าพี่น้องครีเอเตอร์หรือพี่น้อง Facebook ทุกคนนั่นล่ะค่ะน้องฟุ้งขอบใจหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะนะคะขอบคุณหลายๆ <coughs> อ่าซื้ออีหยังเนาะเพิ่นบอกแล้วก็ลืมเด้ยายนางปานใดนั่นล่ะค่ะจึงมาบอกพี่บอกน้องไว้เนาะค่ะเนาะอ่าเวลาอย่าแชร์เข้ากลุ่มเด็ดขาดแล้วอีกอย่างหนึ่งบ่ายสองเนาะค่ะเนาะบ่ายสองโมงกดสตอรี่จักสองคลิปเนาะค่ะเนาะนะคะอ่าคุณคิดอะไรอยู่กับ stream เป็นอันเดียวกันได้พี่น้องนะคะเด้ออย่าลืมลงอ่ามามีกลุ่มเลยจ้ะเนาะค่ะเนาะอ่ายายนางก็อ่ามีเพื่อนๆมาซอยหนุนซอยดันอยู่สองสามคนนะคะเนาะอ่าสองสามคนนะคะอ่าเปลี่ยนกันชมกันนั่นแหละค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ตั้งกลุ่มพี่น้องอ่าถึงมันได้โฆษณาก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันจะแปะบ่โดนนะคะเนาะคันสองนาทีขึ้นไปนะคะเนาะสองนาทีขึ้นไปแบบวิดีโออย่างเดียวเลยนะคะ เน้นคลิปยาว <laughs> นะคะพี่น้องเน้นคลิปยาวมื้อละสามคลิปเลยนะคะเนาะอ่าเพิ่นอยู่ดอกจ้าพี่น้องแต่ว่าอ่ามันดึกแล้วยายนางก็เลยต้องขอตัวนอนก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าน้องหลานเนาะค่ะเนาะอ่าน้องสาว อ่าพี่อันนี้เฮาบ่ได้ดอกพี่น้องนะคะเนาะนะคะ อ่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเอ่อที่มาชมคลิปให้เด้อพี่น้องแล้วค่ะเด้อ เอาตามสบายเลยจ้าตามสบายเนาะค่ะเพราะว่าน้องก็มาบ่โดนดอกค่ะมาบ่โดนเนาะค่ะเนาะอ่าเพราะว่าเราไม่ได้มาทำเวลาแล้วก็บ่ได้มาดันอ่าบ่ได้มาดันข้อความกันนะคะเนาะนะคะพ่อนะคะเนาะอ่าก็อย่าเอาหลายมันเหนือเหนือเหนือกำลังเฮานะคะเนาะก็อย่าเอาหลายก็จักอ่าสามคนสี่คนไปเนาะค่ะส่งมาหาพี่นางแน่เนาะค่ะเนาะอ่าหรือว่าน้องนางก็ได้ <laughs> นะคะยายนางเนาะค่ะเนาะอ่าส่งมาหายายนางแน่เนาะค่ะยายนางจะได้ อ่าเนาะค่ะแค่คลิปเด้เนาะค่ะแค่คลิปแม้กระทั่งไลฟ์สดห้ามแชร์เข้ากลุ่มเด็ดขาดวันนี้เงียบกริบ อ่าคันเฮามีความผิดอีหยังเพิ่นอ่าพิมพ์ภาษาอังกฤษแฮ่งยากนะพี่น้องนะคะเนาะอ่าพิมพ์เข้าไปก็บ่เจอคุณหนูหน้าไลฟ์แบบนี้นะคะเนาะอ่านะคะมาปางตอบกลับต้องบอกมาในกล่องข้อความเด้อคุณหนูนานะคะ อันที่ว่าเพิ่นปิดกั้นเนี่ยอาจจะบ่แม่นเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่แม่นอาจจะอ่าอีหยังสักอย่างนี่ล่ะบ่แม่นการปิดกั้นดอกนะคะเนาะคันอ่าที่สำเร็จแล้วหรือบ่ทันได้สำเร็จเด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่าที่มาเป็นกำลังใจให้มื้อนี้ก็อ่าให้คลิปปังๆทุกคนเด้อเด้อค่ะเด้ออ่าอ่าขอโทษเพิ่นนะคะเนาะอ่ามาไลฟ์สดขอโทษขออภัยเพิ่นเด้อค่ะเด้อนะคะเฮาไปเฮ็ดไปก็บ่ได้รู้ตัวเนาะค่ะเนาะอ่าไม่รู้เรื่องอ่าคุณหนูนาก็รู้จักกันดีเนาะอ่าก็ไปเบิ่งให้เป็นหมู่ได้เนาะค่ะไปเป็นหมู่ได้เนาะค่ะ อ่าเป็นกำลังใจหรือว่าอ่าไปเปิดตาให้กันหน้าก็แปลกเลยพี่น้องเนาะค่ะเนาะบางคนก็บ่เห็นโฆษณาเฮาก็มีเนาะค่ะ บางคนก็ว่าเข้าสองโตพู้นเนาะค่ะเนาะ อ่านะคะถ้าถ้าเป็นคลิปเดียวกันเรียนเพิ่นเนาะค่ะ ต้องมีคนคอยสนับสนุนก็คือพี่น้องนั่นแหละนะคะเนาะอ่าพี่น้องครีเอเตอร์หรือพี่น้อง Facebook ทุกคนนั่นล่ะค่ะโฆษณาจะแปะนานจ้ะพี่น้องนะคะโฆษณาจะแปะโดนนะคะเนาะนะคะ เพิ่นว่ามานะพี่น้องเนาะค่ะเนาะนะคะตามสบายเลยนะคะอ่าคนสับจรนะคะเนาะอ่าบ่ต้องมาอยู่นำยายนางโดนก็ได้เพราะว่าอ่ายายนางบ่ได้มาทำเวลาเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาทำเวลาได้เนาะค่ะเนาะนะคะ อ่าแต่น้องสาวยายนางนี่บ่ไล่จักเทื่อจ้ะพี่น้องอยากซอยหนุนซอยดันน้องอยู่น้องหากบ่บ่บ่ตั้งใจไปเด้อจ้ะเด้อนะคะอย่าไปแห้งหลายเนาะ เสียงเพลงทุกอย่าง สู้ๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ อ่าอยู่บ่ไกลดอกค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะแต่ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยอ่าคันผู้ใดบ่ค่อยไลฟ์นี่ก็บ่สามารถฮอดง่ายเด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อบ่ได้ตั้งกลุ่มเนาะมาด้วยใจนะคะมาด้วยใจกันเนาะค่ะเนาะนะคะมาด้วยใจเท่านั้นเนาะค่ะ บ่ได้ตั้งกลุ่มจ้ะเนาะอ่าอ่าคือมื้อละพี่น้องเนาะค่ะเนาะอ่าหรืออาจจะมาก่อนนิดหน่อยนะคะพี่น้องนะคะเนาะอ่ามาทำเวลาเพื่อให้เพื่อนๆบ่ลืมหน้าลืมตาเนาะค่ะเนาะอ่าอ่าพิมพ์ภาษาอังกฤษแฮ่งยากนะพี่น้องนะคะเนาะอ่าพิมพ์เข้าไปก็บ่เจอคุณหนูนาไลฟ์แบบนี้นะคะเนาะอ่านะคะมาปางตอบกลับความหยังน้อคุณหนูนาเนาะค่ะเนาะนะคะ เป็นจั่งใดน้อเนาะค่ะเป็นจั่งใดเนาะอยากรู้นี่เพราะว่าเอ่อเนาะค่ะคันแชตค่อยไปเด้อจ้าเด้อนะคะอย่าไปแห้งหลายเนาะเสียงเพลงทุกอย่างสู้ๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะคะกันคันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็เบิ่งบ่ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งบ่ได้คือเก่าเนาะค่ะสวัสดีค่ะป้าติดกองมาเสือละคายแล้วพี่น้องนะคะเนาะหนูหน้านี่นะคะอ่าเพิ่นก็ต้องการกำลังใจได้พี่น้องเด้อผู้ใดอ่ายินดีด้วยค่ะเยี่ยมมากๆค่ะเยี่ยมเยี่ยมเนาะนะคะผู้ใดอยากผ่านเร็วก็อ่าต้องหาอ่าพี่หาน้องหาเพื่อนเนาะค่ะเนาะอ่ามาซอยลั่นนะคะเนาะมาซอยเปิดย้อนหลังไปเป็นเพื่อนนะคะเนาะไปเป็นเพื่อนคุยนะคะเนาะอ่าพี่อ่าพี่ไม้สวัสดีมะปางสวัสดีจ้าลูกมะปางนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะอ่าเพราะว่ากับเพื่อนๆนี่อ่าคันเฮาเบิ่งคลิปหมู่จบนี่พี่น้องจ๋าตอนนี้เนาะอ่าเหมือนกับเขาเจ้าอ่าดันคนกลับคืนมานะคะเนาะอ่ามาสร้างปฏิสัมพันธ์หลายๆนะคะหลายๆคนคุณอาจารย์เบิดนะคะเนาะอ่าเวลาลงเสียงเพลงคู่มือนี่นะคะเด้อคนที่ผ่านไปแล้วนะคะพี่น้องลงเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะอ่าบางเพลงมีเพลงเดียวที่ที่เขาว่ามีสองซ้อนสองซ้อนสองช่องอ่านะคะอ่ามีอยู่สองช่องนะคะอ่าขอโทษเพิ่นนะคะเนาะ